Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สองร้อยสิบสอง ครับ ค้นหาสิ่งที่หลงใหลให้เจอ Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สองร้อยสิบสอง ครับ วันนี้ครับผมจะนำหนึ่งคำพูดของ โดนัลด์ทรัมป์ครับ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาครับ ที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ท่านบอกว่าเราแต่ละคนเนี่ยเกิดมาเพื่อรักครับ ชอบและหลงใหลในสิ่งที่ต่างกัน บางคนอาจจะค้นพบความหลงใหลของตัวเองตั้งแต่ ในสิ่งแรกๆที่ทำ หรือบางคนอาจจะลองมาหลายสิ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอว่าความหลงใหลของตัวเองคืออะไร เพื่อนๆฟังถึงตรงนี้แล้ว เราเจอหรือยังครับ ว่าสิ่งไหนที่เราหลงใหล หรือยังไม่เจอครับ ลองแชร์กันใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ใช่ ไม่รู้สึกตื่นเต้น สนุก หรือมีความสุขกับมัน แต่ก็ยังทำสิ่งที่ไม่ใช่ต่อไปเรื่อยๆ เพราะไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ น่าเสียดายครับที่หลายคนไม่รู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต การเลือกทำในสิ่งที่เราไม่รัก ไม่ชอบ และไม่มีความหลงใหลให้กับมัน เราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ อันนี้คือคีย์เลยครับเพื่อนๆครับ จดได้ต้องจดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน อย่างมากที่สุด เราก็อาจแค่ทำมันได้ดี แต่เราจะไม่มีทางทำได้ดีเยี่ยมหรือดีที่สุด เพราะการที่เราจะทำสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้นั้น เราต้องใช้พลัง และถ้าปราศจากความหลงใหล เราย่อมไม่มีพลัง และถ้าปราศจากพลัง ผลงานที่ดีเยี่ยมหรือดีที่สุดมันก็เป็นไปไม่ได้ โดนผมเต็มๆเลยนะครับ ในหลายๆครั้ง ที่ผมเหลวไหล และเพื่อนๆเลยครับ เคยเป็นไหม ใครเป็นบ้างลองแชร์กันหน่อยนะครับ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่มีอยู่สองข้าง หนึ่ง คือเราไม่พยายามค้นหาสิ่งที่ตัวเองหลงใหล หรือพยายามมานานแล้ว แต่ก็ยังหาไม่เจอ สอง คือเราอาจค้นพบสิ่งที่ตัวเองหลงใหลแล้ว แต่ก็ไม่เลือกมัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สาเหตุสองข้อนี้ทำให้หลายคนต้องทนทำงานเหมือนหุ่นยนต์ไปวันๆ ทั้งไม่มีความสุข ไม่มีแรงบันดาลใจ และไม่ก้าวหน้า คนเหล่านี้ฝันถึงความสำเร็จ แต่บอกตัวเองทุกวันว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะพวกเขาไม่มีจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คิดเช่นนั้น เพราะจุดเริ่มต้นที่ว่านั้นก็คือความหลงใหลในสิ่งที่ทำ มันคือคำว่า passion นะครับ คือแรงบันดาลใจ ความกระตือรือร้น และความหวังในสิ่งที่ทำ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาไม่มี ใครก็ตามที่คิดว่าความหลงใหลไม่ใช่สิ่งจำเป็น และเราสามารถทำอะไรก็ได้ไปตลอดชีวิต ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะต้องทำงานหนัก เหนื่อย และไม่มีความสุขเพื่อเงินไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเมื่อใดที่เราค้นพบสิ่งที่เราหลงใหลอย่างแท้จริง และเลือกทำมัน เราจะทำงานอย่างสบาย ไม่เหนื่อย และมีความสุขเหมือนกับไม่ได้ทำงาน รวมไปถึงความสำเร็จ และความร่ำรวยที่เราจะได้รับไปตลอดชีวิต ลองเลือกดูว่าแบบไหนคือสิ่งที่เราต้องการมากกว่ากันครับ episode นี้จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel YouTube อสังหาสร้างอาชีพพื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพ ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ